สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมตื่นขึ้นมาแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นนะครับ บังเอิญอยากจะรู้เรื่องราวอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยกดเข้าไปถามใน Gemini นะครับ ปรากฏว่าได้สิ่งที่แตกต่างแล้วก็ตื่นตาตื่นใจขึ้นมานั่นก็คือเสียงอ่านของ Gemini เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ ก็คือปกติแล้วเจ้า Gemini เนี่ยจะอ่านแบบอ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเดี๋ยวสูง เดี๋ยวเสียงสูง เดี๋ยวเสียงแบบคนโมโห เสียงแบบอารมณ์เสียอะไรแบบนี้นะครับ สูงๆไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ทาง Gemini ได้ปรับปรุงการอ่านภาษาไทยใหม่แล้วก็คืออ่านเสียงดีมากนะครับ อ่านเสียงแบบธรรมชาติเลยนะครับ เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะให้ Gemini ลองอ่านให้ฟังดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
หน้าหลัก
One UI Home.
แอป หน้าจอแอป หน้าที่ 3 จาก 5 ตัวเลือกเพิ่มเติม
12:30 นาที
แผง
Gemini. Gemini. Global Goals. Gemini.
เดี๋ยวผมจะเข้าที่ Gemini
Gemini.
นะครับผม แต่เสียงที่ผมจะสั่งคำสั่งออกไปเนี่ย อาจจะไม่ได้ยินเข้า เพราะว่ามันใช้ไมค์พร้อมกันไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องสลับกัน เดี๋ยวไปฟังเลยครับ ผมจะให้ Gemini อ่านประวัติเขาทรายกาแล็กซี่ให้ฟังนะครับผมอ่ะไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอเสียง Gemini สักครู่ครับ
กลับ ลงชื่อเขาปัดเขาสัก
Utility.
ขยายฟัง จุลภาคปุ่ม ไม่พบ
Galaxy S.
คำตอบดี คำตอบ ตรวจสอบ แชร์ คัดลอก ตัวเลือกเพิ่มคำ
Gemini.
ไมโครโฟนจุลภาค
สักครู่นะครับ สักครู่อ่ะผมจะถามแล้วนะครับว่าให้อ่านประวัติเขาทรายนะครับ
เขาทรายแกแล็กซี่ ตำนานมวยไทยที่ยังคงอยู่ในใจคนไทย เขาทรายแกแล็กซี่ หรือชื่อจริงสุระแสนคำ เป็นอดีตนักมวยแชมป์โลกชาวไทย ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานของวงการมวยไทย ด้วยฝีมือการชกที่ยอดเยี่ยม และสไตล์การต่อสู้ที่โดดเด่นทำให้เขาทรายได้รับความนิยมอย่างมากจากแฟนหมัดมวยทั่วประเทศ ชีวิตและเส้นทางสู่ความสำเร็จ จุดเริ่มต้น เขาทรายเกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พศ 2502 ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มฝึกมวยตั้งแต่เด็ก และเข้าสู่วงการมวยอาชีพอย่างเต็มตัวในเวลาต่อมา ฉายา ซ้ายทะลวงไส้ ด้วยหมัดซ้ายที่หนักหน่วงและแม่นยำ เขาทรายได้รับฉายาว่า ซ้ายทะลวงไส้ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย แชมป์โลก เขาทรายคว้าแชมป์โลกสมาคมมวยโลก WBA รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทได้สำเร็จ และป้องกันแชมป์ไว้ได้หลายครั้ง ทำให้เขากลายเป็นวีรบุรุษของชาวไทย ชีวิตหลังการแข่งขัน หลังจากแขวนนวมเขาทราย ยังคงอยู่ในวงการบันเทิง โดยรับบทแสดงในภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์หลายเรื่อง สิ่งที่ทำให้เขาทรายเป็นตำนาน ฝีมือการชก เขาทรายมีสไตล์การชกที่ดุดันและฉลาด มีทั้งหมัดสั้นหมัดยาว และการใช้ตัวหลบหลีกได้อย่างยอดเยี่ยม ความมุ่งมั่น เขาทรายเป็นนักมวยที่มุ่งมั่น และมีวินัยในการฝึกซ้อมสูง จิตใจนักสู้ แม้จะเจอกับอุปสรรคมากมาย เขาทรายก็ไม่เคยย่อท้อ และสู้เพื่อคว้าชัยชนะมาให้ได้เสมอ มรดกที่เขาทรายทิ้งไว้ เขาทรายแกแล็กซี่ไม่เพียงแต่เป็นนักมวยที่เก่งกาจ แต่เขายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังอีกมากมาย และเป็นตัวแทนของคนไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขา
นั่นแหละนะครับ นี่ก็คือเสียงอ่านใหม่ของ Gemini นะครับ แต่ก็ยังมีสูงนิดนึง แต่ก็นะดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่าเยอะเลย ไม่สูงปรี๊ดเหมือนคนโกรธโมโหใครมาอะไรประมาณนั้นนะครับ มาสั้นๆแบบนี้ก็เจออะไรมาก็นำมาฝากกันกับดีเจต่ายครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ